ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองอะไรติด <laughs> อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองหาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเองแล้วก็โชว์รูมของอีซูซุคิงยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วยโดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรองวันนี้นะครับคลิปที่เราได้เห็นจะเป็นคลิปที่ถ่ายเมื่อวานนะครับวันที่วันจันทร์ที่สิบมกราคมนะแล้วก็จะถูกปล่อยในวันนี้คือวันอังคารที่ สิบเอ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเพราะว่ามันจะมีรถด่วนคันหนึ่งนะครับที่เพิ่งมาลงแล้วเขาจะเอาไปต่างสาขาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปรีบถ่ายกันก่อนก่อนที่เขาจะเอาไปไปไปดูกันว่าเป็นรุ่นไหนรับรองรุ่นนี้นะครับยังไม่เคยมียังไม่เคยเห็นและก็ยังไม่เคยถ่าย ครับแล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับที่พี่ต่ายจะมาถ่ายให้ดูในวันนี้อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นคลิปที่ถ่ายไว้ตอนเย็นแล้วพี่ต่ายจะไปอัพลงในวันพรุ่งนี้นะครับเพราะว่าตอนเย็นไม่น่าจะอัพทันแล้วพอดีที่ต้องรีบถ่ายแล้วก็อัพย้อนหลังเนี่ยเป็นเพราะว่านะครับหน่วยข่าวกองแจ้งมาว่าเฮ้ยพี่ต่ายรีบไปถ่ายเร็วเขาจะเอาไอ้คันนี้ไปแล้วเนี่ยรถยังไม่มีเลยได้ได้ได้รีบวิ่งมาถ่ายก่อนที่เขาจะไปเอาอ่ะคันนี้นะครับตามเสียงเรียกร้องของ เอฟ ซี ก็คือจะเป็นเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด Z คันนี้ราคาจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทซึ่งเป็นสีใหม่ของเจน สองพันยี่สิบสอง เลยก็คือนั่นก็คือเจ้าเทาแรมโบนั่นเองโดยปกติแล้วนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด รุ่นนี้มันจะเป็นสีดำแต่ว่าสีดำถูกตัดออกไปเอาเป็นสีเทาเข้ามาแทนด้วยราคานะครับ เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทมันก็จึงเป็นตัวท็อปสุดของในรุ่นเตี้ยแล้วนั่นเองอ่ะมันได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวเราไปเชื้อดูใกล้ๆกันนะ เมื่อกี้พี่ต่ายก็เพิ่งไปรับจอง เอฟ ซี จากชุมพวงมาแล้วก็รีบวิ่งมาถ่ายไว้ให้เนี่ย ก็เจ้าตัวเกรด Z คันนี้นะครับมาพร้อมกับไฟหน้าแบบ Isuzu Vision by แอล อี ดี มีเลนส์โปรเจคเตอร์นะครับควบคุมทิศทางของแสงและมันยังสามารถปรับระดับได้มากถึงสี่ระดับทำให้นะครับเหมาะสมกับการใช้งานนะไม่ว่าจะบรรทุกของหรือไม่บรรทุกมันก็สามารถปรับได้ไฟ daylight มีมาให้นะครับแล้วก็ถึงมันจะเป็นตัวเตี้ยก็เถอะก็เถอะนะแต่ว่าด้วยความดีกรีของมันมันเป็นตัวท็อปเนี่ยเพราะฉะนั้นไฟหน้ามันก็จะมาเป็นแบบ แอล อี ดี เลยนี่ไฟเลี้ยวก็จะอยู่ด้านล่างสวยสดใสน่าใช้นะครับแนะนำให้ใช้ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนทิศทางของรถหรือว่าเปลี่ยนเลนนั่นแหละรุ่นนี้ไม่มีสเกิร์ตมาให้แต่ว่าสามารถติดตั้งเพิ่มได้นะถ้ามีงบงบมากก็เอาตัวของ X Series ไปนะครับงบไม่มากก็ Sporty ก็มีให้เลือกสวยเหมือนกันกระจังหน้าเป็นของเจน สองพันยี่สิบสอง นะครับมาในโทนของ กระจังหน้าสองชั้นสี two-tone ด้านบนเป็นสีเทาด้านล่างจะเป็นสีโครเมียมเขี้ยวสั้นลงนะครับยิ้มแบบมีเสน่ห์มากๆเลยทีเดียวอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัว Kevlar ด้านหลังของเขาไอ้ด้านหน้าของเขามันจะมีการเคลือบ Kevlar มาให้ตัวโลโก้ของ Isuzu นะครับก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองอะมาดูด้านหน้าโดยรวมกันโอ้โห หล่อจริงๆหล่อจริงหล่อจังนะครับเอามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับก่อนจะไปด้านข้างมาพูดถึงเรื่องระบบความปลอดภัยกันบ้างเจ้าตัวเกรด Z คันนี้นะครับถึงมันจะเป็นตัวเตี้ยแต่ด้วยความที่มันเป็นตัวท็อปนะครับเบรก เอ บี เอส ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเข็มขัดนิรภัย สามจุดสอง ที่นั่งนะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันโอ้โหมันรถแคปเตี้ยอะไรวะเนี่ยทำไมมันมาครบขนาดนี้แล้วก็ในตัวเตี้ยนะครับมันจะไม่มีบันไดข้างมาให้นะครับไอ้ตัว Z ตัวนี้ก็บอกว่าโอ้มันไม่จำเป็นหรอกหัวล้านเพราะฉันก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนะถ้าเป็นคนก็เหมือนเป็นวัยหนุ่มสาววัยกำลังเจริญเติบโตยังไม่ต้องสูงไม่ต้องใช้นะบันไดข้างเออนี่แล้วก็ตัวนี้นะครับที่พี่ต่ายชอบสุดๆเลยเจอกี่ครั้งก็ชอบแล้วก็ประทับใจมากๆกับความสวยความหล่อของแม็กซ์เขาเนี่ยเป็นแม็กซ์สี two-tone ขนาด สิบหก นิ้วนะครับดูใกล้ๆกันเลยทีเดียวนี่ จับคู่กับเจ้าตัวยาง Bridgestone นะครับเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็นสองหนึ่งห้า เจ็ดสิบ สิบหกฉันว่าต้องมีคนมาเอารถแน่ๆแหละ <laughs> ไม่ทันหรอกเราต้องถ่ายไว้ เอฟ ซี ก่อนระบบการสะเทือนนะครับถึงว่าจะเป็นเจ้าตัว cab เนี่ยมันก็จะเป็น coil spring ด้วยความที่มันเป็น cab ที่จดรอยสามคือไว้สำหรับบรรทุกนั่นแหละเพราะฉะนั้นมันจะมีเชสซีขนาดใหญ่ด้วยมันจึงทำให้บรรทุกได้แบบแข็งแรงทนทานสัญลักษณ์ของเจ้าตัว Space Cab นะครับมันจะเป็นสีโครเมียมนั่นเองแล้วก็กระจกมองข้างของมันเนี่ยนะครับจะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยแล้วก็ปรับแล้วก็พับด้วยไฟฟ้านะครับเราอย่าไปดันเล่นดันเล่นอะไรอย่างงี้นะใช้ไฟฟ้าใช้ไฟฟ้ากระจกนะครับก็ไม่ใช่กระจกสิตัวใบปัดน้ำฝนมันจะเป็นแบบ built-in นะครับเวลาที่เราเปิดใช้งานมันจะไม่เห็นน้ำฉีดแล้วเออมันจะอยู่ตรงนี้ออกมาจากตรงนี้นะครับหมดละหมดยุคแล้วแบบนั้นเออตัวเสาอากาศออกแบบให้มีความสวยงามแล้วก็ใช้งานได้แบบ เขาเรียกว่ารับสัญญาณได้ชัดเจน เนี่ยเนี่ยเวลาฉันถ่ายไปเดี๋ยวฉันต้องบอกว่ามันจะมีคนมาเอาแกไปฉันต้องรีบถ่ายเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันทำให้ฉันร้อนรนอ่าทีนี้เรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับอ๋อไปดูกระบะท้ายก่อนดีกว่าไปเจ้าตัวกระบะท้ายของเจ้าตัวเกรด Z คันนี้นะครับมันเป็นกระบะท้ายขึ้นรูปชิ้นเดียวมีขนาดใหญ่แล้วก็มีความแข็งแรงทนทานแล้วก็บรรทุกได้เยอะด้วยเออ นี่แล้วทีนี้นะครับมันจะมีตัวไล่ฝ้ากระจกด้านหลังมาด้วยนะมีตั้งแต่เกรด แอล ดี เอ ขึ้นไปไฟเบรกดวงที่สามมีมาให้เรียกได้ว่าโอ้โหอุปกรณ์ความปลอดภัยเนี่ยละเลยไม่ได้เลยในเกรด Z มีมาให้ครบมากๆล้อแม็กซ์นะครับด้านหน้าด้านหลังเนี่ยมันก็จะเป็นไซส์เดียวกันนั่นแหละมันแตกต่างแค่ตัวกันสะเทือนแค่นั้นเองโดยด้านหน้ามันจะเป็นเจ้าตัว coil spring นะครับด้านหลังมันจะเป็นเจ้าตัวแหนบแหนบมันจะอยู่ใต้เพลานะครับมีทั้งหมดด้วยกันห้าแผ่นด้วยกันโอ้โหนี่บรรทุกนี่เรียกว่าบรรทุกได้สะใจเลยทีเดียวเดี๋ยวเราข้ามไปดูท้ายกันนี่เริ่มจากเจ้าตัวไฟท้ายมีการรมดำมาให้มันทำให้ดูอารมณ์ที่มีสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นตัดมาที่ท้ายของเขาเลยเนี่ยก็จะพบกับเจ้าตัวไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะครับโอ้เรียกได้ว่าเวลาเปิดใช้งานเห็นได้ชัดเจนแต่ไกลเลยทีเดียว พี่แกไปไหนอะ <laughs> แม่ เห็นแอบแอบเห็นแอบแอบมาดีนะสังเกตทันโอเคเดี๋ยวไปแป๊บนึงถ่ายแป๊บนึงนะครับแล้วก็จะตัวเจ้าตัวกันชนท้ายของเขาเนี่ยมันจะเป็นกันชนท้ายแบบ built-in นะอันนี้สามารถถอดได้นะครับถ้าเราถอดมันก็จะเหมือนกับเจ้าตัวเกรด S นั่นแหละในตัวเกรด Z รุ่นนี้นะครับมันจะมีกล้องมองหลังมาพร้อมกับมือจับที่เป็น built-in สีเดียวกับตัวรถนี่เปิดใช้งานได้ง่ายไหมโอ้โหง่ายมากๆนี่แล้วกระบะท้ายมันมโหฬารเรียกได้ว่าขนสินค้าบรรทุกของนะครับต่อเที่ยวมีความคุ้มทุนคุ้มค่าขึ้นมากๆเพราะว่ามันบรรทุกได้เยอะนั่นเองนี่ อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายจะไปดูภายในกันบ้างนะครับภายในว่ามันสวยขนาดไหนมันเป็นแคปมันสวยไหม นี่แล้วก็ภาพที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเรียกว่าภาพไม่ได้สิวิดีโอที่เราเห็นอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นภายในของเจ้าตัว Space Cab หนึ่งจุดเก้า เกรด Z สีเทาแรมโบราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน บาทนั่นเองก็เราสังเกตดูโอ้โหถึงมันเป็นแคปแต่ว่าภายในห้องโดยสารมันออกแบบให้มีความกว้างความโอ่อ่าหรูหราน่าใช้น่าเข้าไปนั่งมากๆเลยมาไล่กันตั้งแต่เจ้าตัวบานแคปนะครับบานแคปของเขาเนี่ยถูกออกแบบให้เปิดได้มากถึงเก้าสิบองศาแล้วก็มีตัวมือเปิดปิดนะครับของเขามีให้ต่างหากเลยไม่ต้องให้คนอื่นเปิดให้เราสามารถเปิดได้เองอุปกรณ์อำนวยความสะดวกก็อาทิได้แก่เป็นที่ใส่ขวดน้ำนะครับใส่สำหรับขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรได้มือจับประตูตัวนี้ก็มีมาให้บริเวณ Space Cab ของเขาเนี่ยมันออกแบบให้มีความกว้างนะครับด้วยความที่มันกว้างเนี่ยมันจึงทำให้เราขึ้นลงได้สะดวกนั่นเองแล้วก็เวลาเขาไปนั่งมันรู้สึกไม่อึดอัดเอาสัมภาระไปวางก็วางได้เยอะตัวนี้นะครับก็จะเป็น กล่องนะครับมันจะเป็นกล่องใส่เครื่องมือก็จะเป็นพวกชุดแม่แรงนะครับชุดถอดตัวนี้ชุดถอดล้อยางอะไหล่นะแล้วก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวแม่แรงขออนุญาตชี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นกล่องเปล่าๆนะไม่มีอะไรนะครับซ่อนเงินเมียก็ไม่ได้ถ้าซ่อนมันก็คงจะเห็นแล้วนะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นตัวพื้นห้องโดยสารมันจะเป็นพรมสีดำนั่นเองเดี๋ยวพี่ต่ายพาไปดูเจ้าประตูบานหน้ากันบ้างประตูบานหน้าเนี่ยโอ้ยถึงมันเป็นแคบก็เถอะออกแบบให้มีความหรูหราด้วยมีการบุนุ่มด้วยหนังมาให้เรียกได้ว่าสัมผัสปุ๊บนุ่มปั๊บสัมผัสปุ๊บนุ่มปั๊บอุ้ยมือขี้เหร่ขี้เหร่เอาไปจับของเขาเฉยเลยตัวสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าตัวนี้จะเป็นสีดำเงาหรือว่าดำ piano black นะครับมันสามารถพับพับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้าได้นะมันกดตัวนี้กระจกก็จะหุบเข้าหาตัวรถเลยต้องการปรับก็จะเป็นตัวนี้ดาบด้านข้างประตูมันจะเป็นสีเทานะครับโหสุดยอดจริงๆเลยเจ้าตัวเกรด Z อะตัดมาบ้างนะครับที่เบาะนั่งคู่หน้าของเขาก็จะเป็นเบาะรุ่นใหม่ล่าสุดเลยให้อารมณ์สปอร์ตมากๆนะครับมันเป็นเบาะลายใหม่ด้วยถึงจะเป็นตัวเตี้ยตัวแคบนะแต่นะครับเบาะของมันเนี่ยสามารถปรับระดับสูงต่ำได้ตรงนี้นะครับทำให้ตอบโจทย์แล้วก็มันเข้ากับสรีระของผู้ขับขี่ได้มากขึ้นนั่นเองมาพร้อมกับเทคโนโลยี Coolmax นะครับไม่สะสมความร้อนมีเจ้าตัวปีขนาดใหญ่ที่อยู่ด้านข้างนะครับช่วยช่วยโอบสรีระของผู้ขับขี่ให้คุณมีความรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่หลงเหลงอ่ะเออมีคนกอดเรานะครับนุ่มๆนุ่มๆนี่ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปภายในห้องโดยสารนิดนึง บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับก็จะมีการบุนุ่มเข้ามาให้แล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทาตลอดแนวแบบนี้เลยเรียกได้ว่าโอ้โหคงความหรูหราของความเป็นเกรด Z จริงๆตัวหน้าจอนะครับระบบความบันเทิงเนี่ยก็จะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วมีกล้องมองหลังมาให้นี่ก็เรียกได้ว่าเวลาถอยจอดเพิ่มความมั่นใจและก็ความปลอดภัยสุดๆเลยทีเดียวตัวแอร์นะครับออกแบบให้มีความหรูหราใช้งานได้ง่ายที่สำคัญนะมันมีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ด้วยจุดชาร์จแบตเตอรี่ที่เป็นแบบ ยู เอส บี ก็มีให้นะครับหรือที่เป็นแบบต้องใช้ตัวแปลงแล้วก็ชาร์จได้เร็วขึ้นก็มีให้เช่นเดียวกันโหยสุดๆเลยรุ่นนี้นะครับยังไม่มีเกียร์อัตโนมัติมาให้เลือกแต่ว่าถ้าใครอยากได้อารมณ์ที่เร้าใจสปอร์ตนะครับตอบโจทย์ในการขับขี่เรื่องความฟึดฟัดฟึดฟัดนะครับจัดมาเลยเจ้าตัวเกียร์ธรรมดาหก สปีดให้อัตราทดที่ต่อเนื่องคันนี้นะครับนี่อันนี้ฐานเกียร์ของเราก็ออกแบบให้มีความหรูหรามาด้วยสีดำเงาแล้วก็มีการบุด้วยหนังมาให้อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายจะให้ดูนิดนึงในส่วนของเจ้าตัวพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยของเขาเนี่ยก็จะมาพวงมาลัยในทรงสปอร์ตสามก้านหุ้มด้วยหนังเป็นแบบ multifunction นะครับมันสามารถควบคุมเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยเพิ่มเสียงลดเสียงเราไม่ต้องเอื้อมไปเปิดตัวนู้นแล้วนะครับมันมีเหมือนกันแต่ไม่จำเป็นเราสามารถควบคุมได้ที่ตัวพวงมาลัยเลยส่วนด้านขวานะครับเฮ้ยรถแคปเตี้ยอะไรว่ามี cruise control มาให้โอ้โหอะไรมันจะขนาดนี้เราสามารถควบคุมความเร็วของตัวรถได้จากพวงมาลัยเลยโดยใช้เจ้าตัวนี้นะครับสวิตช์ตัวนี้ มาตรวัดนะครับของรุ่นเกรด Z มันจะมาพร้อมกับมาตรวัดแบบ Super Vision แล้วก็หน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับแสดงข้อมูลการขับขี่ไม่ว่าจะเป็นพวกอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันขณะขับขี่นะครับความร้อนประตูปิดไม่สนิทมันก็บอกได้หมดเลยกุญแจของมันมาพร้อมกับกุญแจรีโมทแล้วก็มี Immobilizer มาให้เรียกได้ว่าโอ้โหเวลาจอดรถที่ไหนก็โอ้ยมันมีป้องกันการสตาร์ทด้วยกุญแจปลอมมันก็ทำให้เราอุ่นใจใช่ไหมล่ะเออ รถนะรถนะ <laughs> แต่เราก็ควรหาอุปกรณ์อย่างอื่นมามาเสริมมาเติมอย่างพวกล็อกเบรกล็อกคลัตช์อะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวนี้มันจะมาพร้อมกับเครื่องยนต์เรียกได้ว่าเป็น เป็นเครื่องที่เราชาว Isuzu ภูมิใจมากๆเลยเป็นเครื่องยนต์สร้างชื่อเลยก็ว่าได้และ Isuzu ของเราก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลอยู่แล้วนะครับโดยเครื่องที่เราเห็นตัวนี้จะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ใน generation ที่สอง มีขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า มีเทอร์โบแปรผันขนาดใหญ่นะครับ ช่วยตอบสนองอัตราเร่งให้อย่างดีเยี่ยม แล้วก็มีแรงบิดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเองนะครับ เขาน่าจะมาเอารถเข้าไปแล้ว ไม่เป็นไร เราถ่ายเสร็จแล้วเรียบร้อย <laughs> หัวร้องสะใจ <laughs> โอเค ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จน เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ไปแล้วไปแล้ว ถ่ายเสร็จพอดีนะครับ ทีมงานมาถึงพอดี เดี๋ยวเรารอส่งน้องเขา รอส่งน้องเขา พี่ยิ้มนะพี่ยิ้มเป็นคนมาเอา อืม